สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับเป็นระบบจับคู่สายการแข่งขันนะครับเราอาจจะเคยเห็นการแข่งขันแบบ e-sport เลยนะครับที่มีการ เอาชื่อทีมนะครับแล้วก็มาทำเป็นสายการแข่งขันนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับถ้าใครสนใจระบบนี้หรือจะซื้อโค้ดหรืออยากให้เขียนโปรแกรมอะไรเนี่ยก็ติดต่อมาที่ Line@ ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวระบบกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับก็เข้าสู่ระบบครับแอดมินก็เข้าสู่ระบบเข้ามานะครับกดล็อกอินเข้ามา พอล็อกอินเข้ามาแล้วครับก็จะมีแดชบอร์ดครับอันนี้ก็เป็นแดชบอร์ดทั่วไปไม่ได้มีอะไรนะครับคราวนี้เราจะมาสร้างการแข่งขันใหม่ นะครับตรงนี้กดสร้างการแข่งขันใหม่ ตรงนี้เราก็เขียนไปเลยครับว่าชื่อการแข่งขันว่ารายละเอียดเราเขียนเข้าไปนะครับนี่ครับก็เป็น RV 1นะครับหรือว่าแข่ง RV รายละเอียดการแข่งขันนะครับแล้วก็รูปแบบการแข่งขันสมมติว่าผมเลือกแบบแพ้คัดออกนะครับเป็นซิงเกิลนะครับเป็นแบบแพ้คัดออก มีทั้งหมด 32 ทีมนะครับดูที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนครับสมมติว่าผมเลือก 32 ทีม เสร็จแล้วเนี่ยก็กดสร้างการแข่งขันครับ ก็จะเป็นการใส่ชื่อทีมตรงนี้มันจะอยู่ที่ตรงนี้แล้วครับจัดการแข่งขัน เห็นไหมครับมาที่จัดการแข่งขันนะก็จะเห็นว่าจะมีรายการแข่งขันครับทั้งหมด 32 ทีม ความคืบหน้าการแข่งขันไปถึงไหนแล้วนะครับวันที่สร้างวันที่เท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อตรงนี้ก็สามารถแก้ไขชื่อทีมได้ครับสมมติว่ามีการต้องแก้ไขชื่อทีมนะครับก็กดแก้ไขจากตรงนี้ได้ คราวนี้เดี๋ยวเรามา ทำการกันต่อนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถแก้ไข ได้ครับตรงนี้ก็กดตัว RV ครั้งที่ 10 นี้ครับ ก็กดแก้ไขได้ ต่อมาเนี่ยเราก็เอาชื่อทีมนะครับใส่เข้าไปครับ เพื่อทำสายการแข่งขัน เราจะเพิ่มทีละ1ทีมจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่า เอาทีมเนี่ยทั้งหมดมาเรียง Copy วางใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะเดี๋ยวผม Copy วางนะครับทั้ง 32 ทีม นี่ผม Copy วางหมดแล้วครับทั้งหมด 32 ทีมนะครับแล้วก็กด คำว่านำเข้าทีมนะครับ เห็นไหมครับก็จะขึ้นมาทั้งหมด 32 ทีม นี่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นะครับต่อมาเนี่ยก็คือสร้างสายการแข่งขัน ตรงนี้ครับสร้างสายการแข่งขัน นะครับมันก็จะทำการแรนดอมสายการแข่งขันทั้งหมด 32 ทีมให้เราเลย นะครับ จากตรงนี้ทั้งหมดอ่ะ 32 ทีมใช่ไหมครับมันก็จะแรนดอมให้เราเลยนะครับแรนดอมให้เราเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งจับฉลากครับ ผมจะกดคำว่าสายการแข่งขันนะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นสายการแข่งขันแบบนี้เลย ซึ่งมันจะมี2เวอร์ชันอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะครับเวอร์ชันแรกกดคำว่าเต็มจอนะครับ โอเคครับถ้าเรากดคำว่าเต็มจอหรือ full screen นะครับก็จะได้ หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับสามารถเปลี่ยนมุมมองได้เห็นไหมครับ เป็นโหมดกระชับ เห็นไหมครับ เป็นโหมดกระชับก็จะเห็นแบบนี้เลย นี่ครับ สามารถ ยืดหดได้นะครับหดกระชับ ข้างล่างก็จะมีซูมเข้าซูมออก ครับซูมเข้าซูมออก ประมาณนี้นะครับ โดยที่ตารางแข่งขันเนี่ยจะทำงานแบบ Realtime นะครับ ถ้าคู่ที่1นะครับ ฝ่ามรสุมกับพลังแห่งแสงแข่งเสร็จแล้วนะครับ เราประกาศผลเนี่ยตารางเนี่ยก็จะมีการอัปเดตแบบ Realtime ทำให้เวลาเราไปการแข่งขันนะเราอาจจะเปิดอีกจอหนึ่งนะเป็นจอแบบตารางการแข่งขันเลยให้คนที่เข้ามาร่วมงานได้ดูการแข่งขันนะครับ แล้วก็มีการสรุปผลการแข่งขันแบบ Realtime ทันทีนะครับ แต่ผมจะสาธิตตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าจะมีทีมฝ่ามรสุมแล้วพลังแห่งแสงนะครับ นี่คือตารางอยู่ตรงนี้ครับ ฝ่ามรสุมพลังแห่งแสงนะครับสมมติว่าผมเลือก ว่าฝ่ามรสุมชนะถูกไหมครับ กดบันทึกผล ตรงนี้ก็จะอัปเดตแบบ Realtime นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมตั้ง delay ไว้ นะประมาณ15 วินะครับ เห็นไหม จะขึ้นอัปเดตแล้ว ต่อมาครับเราก็จะเห็นนะครับว่าทีมตรงนี้ครับ สิงห์เหนือกับ Dark Legend เนี่ยต้องมาเจอกับฝ่ามรสุมนะครับ ใครชนะ เดี๋ยวผมมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอบ 16 ทีมถูกไหม16 ทีมยังไม่มี เพราะว่าต้องรอการแข่งขันนะ คราวนี้ผมเลือกคำว่าDark Legend เป็นฝ่ายชนะแล้วกันครับ บันทึกผล พอผมบันทึกผลปุ๊บ เห็นไหมตรงนี้ก็จะอัปเดตทันที เห็นไหมฝ่ามรสุมก็จะมาเจอกับ Dark Legend พอมาดูตรงนี้ครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย เห็นไหม ฝ่ามรสุมกับ Dark Legend ก็ต้องมาเจอกัน สมมติว่าผมให้ฝ่ามรสุมชนะนะครับ ฝ่ามรสุมก็ต้องอะไรครับ วิ่งมาที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแบบ Realtime ผมกดแล้ว รอ delay แป๊บหนึ่งนะครับ Dark Legend ก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ ฝ่ามรสุมแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้ฝ่ามรสุมเป็นคนฝ่ายชนะ เห็นไหม เนี่ยมันก็จะตรงตรงนี้เห็นไหมผมให้ฝ่ามรสุมฝ่ายชนะ นะครับ ตัวแสดงผลเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศ นะครับ นี่คือระบบตารางการแข่งขันนะครับ โดยแสดงผลแบบ Realtime อันนี้ผมก็ทำให้ดูนะครับ ไล่จนมาถึงสุดท้ายนะเห็นไหมรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทีมนี้เจอทีมนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปที่ ตัว หลังบ้านเห็นไหมตัวหลังบ้านก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วสมมติว่าผมให้ทีม Thunder Hawk นะชนะนะครับ บันทึกผล ครับ ตอนนี้เห็นไหม เขาก็จะขึ้นว่า Thunder Hawk เนี่ยเป็น แชมเปี้ยนเป็นแชมป์เห็นไหมไปรูปมงกุฎขึ้นมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบนะครับ ตัว แบ่งสายการแข่งขัน แล้วก็บันทึกผลการแข่งขันแบบ Realtime นะครับ เพื่อโชว์ให้ผู้เข้าแข่งขันหรือว่าผู้ชมใน สนามแข่งได้ดูนะครับ หรือว่าจะดูแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ เอาลิงก์ ตัวนี้ให้คนดูหรือผู้แข่งขันนะได้ดูนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจตัวระบบก็ สามารถติดต่อมาได้ครับไม่ว่าจะซื้อโค้ดหรือว่าจะเขียนโปรแกรม หรือว่าจะเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ทักกันมาได้นะครับ